แล้วถืออยู่ดอก
มางวดที่แล้วนี่คันมือยิกยิกยิก
ถืออยู่
ว่าเลขสิเข้าสิได้เงินว่าเด้ งวดนี้ ไม่มีคันมีหยังเลยบ่
คันที่เก่า
คันคือเก่า ไว้สิได้บอก FC นะครับว่าทุ่มได้ทุ่มเลย เพราะว่าเลขของสูตรของพ่อไสวนี่บ่คือสูตรของผู้อื่น คือมันจะหน่อยตัวเนาะนะครับบ่เพราะว่าสูตรของเลขคำนวณนี่มันอย่างหน่อยหน่อยนี่หกหางนะ
เดี๋ยวเตี้ยครับผมตัดออกไปนะ
มา อ๋อบ่แม่น
มันก็หลายคือกันนะตัดออก
บ่แม่นอ๋อตัดออกให้มันเหลือตัวที่เจ้าของเลขมักบ่
แม่นนะ บ่ตัวที่มันที่บ่ดับนะที่บ่ดับมันของเองไว้เด็กดับพร้อมไหม
อ๋อ อ๋อมีแนวทางเลขดับพร้อม
มันเด็กดับขาพร้อมด้วยขายพร้อมด้วยเขาขายพร้อมด้วย
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อไสวเนาะนะครับ
สวัสดีครับพ่อไสวครับ
ก็ มาตามต่องวดหลังจากที่งวดที่ผ่านมานี่
ครับ
เข่าทั้งบนทั้งล่าง นะครับก็เป็นตามีแห้งน้ำเนาะ
มันมีเงินน้ำอยู่
อืม
ที่
อืม
เพราะว่าอันพูดไปตามเรื่องนี่ก็ โดนเด้จังสิพ่อ คนที่เขาบนเขาล่าง ก็ดีใจนำ FC เนาะนะครับที่มีโชคมีลาภกับคุณพ่อไสวนะครับมื้อนี้ก็มาตาม เลข
บน
ต่องวดในวันที่1ตุลาเนาะ มาตามตอนนี้ก็คือสิเอาเลขบนอย่างเดียวก่อน นะครับเดี๋ยวเลขล่างจะขอเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับเอานะครับเลขบนงวดวันที่1ตุลานี่ เป็นเลขคำนวณเนาะ
คำนวณ
เรียบร้อยแล้วไป
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ห่วยบอกไปตา มีแห้งอยู่ได้เบิ่งหน้าสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ถืออยู่แล้วถืออยู่ดอก
อืม
มางวดที่แล้วนี่คันมือยิกยิกยิก
ถืออยู่
ว่าเลขสิเข้าสิได้เงินว่าเด้ งวดนี้ ไม่มีคันมีหยังเลยบ่
คันที่เก่า
คันคือเก่า ไว้สิได้บอก FC นะครับว่าทุ่มได้ทุ่มเลย เพราะว่าเลขของสูตรของพ่อไสวนี่บ่คือสูตรของผู้อื่น คือมันจะหน่อยตัวเนาะนะครับบ่เพราะว่าสูตรของเลขคำนวณนี่มันอย่างหน่อยหน่อยนี่หกหางนะ
เดี๋ยวเตี้ยครับผมตัดออกไปนะ
มา อ๋อบ่แม่น
มันก็หลายคือกันนะตัดออก
บ่แม่นอ๋อตัดออกให้มันเหลือตัวที่เจ้าของเลขมักบ่
แม่นนะ บ่ตัวที่มันที่บ่ดับนะที่บ่ดับมันของเองไว้เด็กดับพร้อมไหม
อ๋อ อ๋อมีแนวทางเลขดับพร้อม
มันเด็กดับขาพร้อมด้วยขายพร้อมด้วยเขาขายของกันนะ
อ๋อ เออ
ขายของมาทีนึงแล้ว
ขาดเจ้าของมาทีหนึ่งแล้ว
แม่นปีน่ะ
นะครับงวดวันที่1นี่ คิดว่า เลขสูตรเลขวิ่งตัวไหนครับ
เลขวิ่ง9 กับ 0บนน่ะ
9 กับ0
อ้าวเดี๋ยวพ่อไสวบอกไปซ่าๆให้ FC ที่รับชมอยู่เนาะเพิ่นได้เขียนไปพร้อมๆกัน
ครับ
เพราะว่าถ้ารอเบิ่งแอดมินเขียนนี่ อาจจะได้ เบิ่งสะอาดจังหน่อย
ครับ
กะฟังพ่อไสวเว้าแอดมินก็จะเขียนไปพร้อม FC เขียนไปพร้อมกันจะได้ตัวเลขไปพร้อมกันถ้าผู้ใดบ่เขียนก็รอเบิ่งแอดมินเขียนแล้วค่อยเบิ่งเทีเดียวเนาะ
ครับ
ตัววิ่งบนนี่ตัวไหนนะครับจะเขียนแล้ว
มีเก้ากับศูนย์
มีเก้ากับศูนย์
9 กับ 0พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
เก้ากับศูนย์
9กับ0แอดมินเขียนแล้ว
ครับ
วิ่ง9กับ0เนาะ
นะ
เก้ากับ
บนอย่างเดียว
บนนั่นเดียว
บนอย่างเดียวเก้ากับศูนย์นี่คุณพ่อว่าตัวใดมันเด่นกว่ากันครับ
มันก็เสมอเสมอกันไหม
งวดนี้นะ
แมน
สับกัน
ทำกันแต่ว่าที่
ปล่อยตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้เลย
บ่ เก้าก็มาแห้งศูนย์ก็มาแห้ง
ฉะนั้นถ้าสองตัวนี่มาแห้งทั้งคู่
แมน
มันกอดคอกันมาได้บ่
บ่เนี่ย
ก็บ่เนี่ยบ่
<laughs>
ก็บ่แน่คือกันเนาะ
เออ
มันเคย
ถ้ามันมา 9009
เฮ็ดเสียบหลายเที่ยแล้วอันว่ากอดคอน่ะ
ว่าเพราะว่ามันมาแรงทั้งสองตัว
แมนมาแล้วทั้งสองตัว
ก็อย่าถิ่มเด้อเก้ากับศูนย์
มันทิมบ่ได้
บักกบคู่ก็เลยเก้าศูนย์ก็ได้
เออมันทิมบ่ได้สองตัวเนี่ยทิมบ่ได้เฮ็ดจังไดก็ทิมบ่ได้
ครับ
คัน FC บ่ซื้อสองตัวนี่บ่ถือ
อ๋อถ้าซื้อเลขบ่มีสองตัวเก้ากับศูนย์นี่ บ่ถือเลย
บ่ถือ บ่ถือแน่นอน
ฉะนั้นก็จับคู่เข้ากันแน่ระหว่างเก้ากับศูนย์เป็น9060คือเคยพลิกหัวพลิกหางบ่ครับ
ก็บ่เคยพลิกหัวดอก
บ่
แม่น น้อย
เก้าก็คือเก้า
แม่น
หกก็คือหก
แม่น
อ๋อครับ เก้ากับศูนย์คุณพ่อไสวนี่จับคู่ไว้แล้วยัง
จับไปแล้วครับผม
อ๋ออ่ะนะครับมีสามตัวบ่
มีสามตัว
อ๋อเอาสามตัวเว้าสู่ฟังแหน่
849
849
พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเนาะ3ตัวเนาะ
849
8 4 9 3ตัว
บ่มีศูนย์เนาะสามตัวนี่
สามตัวบ่
หางเดียว
บ่
มีศูนย์มันหลายตัวสิมีอยู่แล้วกันให้ทุกตัวเนาะ
<laughs> อย่างนี้
<laughs> หายเม็ดเดียว
กัน
หลายตัว
ให้ทุกขาไหม
หายเม็ดเดียว
ให้เม็ดเดียวเด้เนี่ยกันให้หลายเม็ดกันมีอยู่
อ๋อคัดสรรมาแห้งๆแล้วจ้าๆแล้วนี่94 849เม็ดเดียวเนาะ
แม่ แม่
เสียงเบาพอแล้วเสียงให้เบาพอแล้วมันหนักมันหนักอยู่
3 ตัว 3 ตัวเม็ดเดียว
ครับ
ต้องเบาเสียงเบา
อ๋อ
8
แล้วก็
4 9
มีเม็ดเดียวเนี่ยป่ะครับ
แม่มีเม็ดเดียว ปกติหลายเม็ดอยู่มันคือว่าหลายตัว
อ๋อ
3ตัวนี่พ่อไสวให้
ครับ
หางเดียว
ต้นมาเดียวหางเดียวต้นมาเลย
8 4 9เนาะ
แม่
849อ่ะสองตัวตัวใดนะครับ
เอาเขียนแล้วครับที่นี่สองตัว
สองตัว
ครับสองตัว
สองตัวมีตัวไหนเนี่ยครับผมที่เขียนแล้ว
มี 49
มี49
ไว้ทานเขียน
49อันไหนอีกครับ
39
39
39อ้าว
หลักศูนย์ก็มี30
30
30
50
50
30แล้วก็50เนาะ
แม่
งวดนี้เลขบนนี่ปล่อยอยู่สี่หาง
แม่ปกติมันจะหกหาง มันนี้ 80ตัวหนึ่ง
อ๋อ อ้าว
เอา
บอกพูดถึงว่าไปฟังซื่อผมไม่ได้ให้
บ่ได้ให้แต่ที่ตัดถิ่มมีอยู่สองหาง
แม่ แม่ก็ปั่น กับ96บ่ได้ให้อ่ะ
อ๋อ80กับ 96แต่
แม่นี่จำไว้แต่ผมบ่ได้ให้เลยดิ
ไอ้นี่บ่ให้เนาะ
นี่ผมคัดเอาตัวเด่นให้
อ๋อคัดให้ตัวเด่นให้
เอาแต่ตัวเด่นๆ
<laughs> ท่านผู้ชมก็ระวังเด้อตัวที่เพิ่นคัดถิ่มนั้นมันอาจสิแม่น
ฟังไว้แน่เนาะ
เอาฟังไว้แต่
อันมัน
แต่ว่า
ว่าเราสิบ่เขียน
ไปแบบนั้นเนาะ
บ่ได้เขียนให้เด้อ
บ่เขียนลง
บ่ได้เขียนลง
บ่ได้เห็นลงเพราะว่าผมบ่ได้บอกเพราะว่ามันตัดออกบ่มันตัดออก คือว่าคือหลายตัว
อ๋อ
เอาแต่ตัวเด่น
ครับ
เอาแต่ตัวเด่นมาทั่วไปตัวคัดออกมาแล้ว ตัวเด่นก็
ก็มี49 39 30แล้วก็50
แมน96ผมว่าเนี่ย69ไหม69ผมไม่ได้ให้
69กับ80เนาะ
80ไม่ได้ให้เพราะว่าเลขหลักสิบ เลขหลักสิบผมจะมี4 3 5นะเข้าใจเนาะ
มีสามตัวหลักสิบมีสี่มีสามมีห้า
แมน แมน
จะเอาไปอยู่กับหลักหน่วยตัวใดก็ได้
ไม่อยู่กับหลักหน่วยเลยผมสิไป
4 3 5แต่ว่า
เอาเขียนไม่แน่เป็นหยัง
เอาหกผมกับไปบ่ได้ แม่นว่าล่ะ ก็ผมสิบ่ดึงไปพุ่นอ่ะ
นี่คือเพิ่นเฮ็ดจังซี่นี่ 4 3 5คือสิจับให้มันอยู่
แม่น แม่น ตัวหลักนี่
หลักอยู่หลัก
อยู่หลัก
บ้านก็ 5 6 7
เออ
อยู่หลักสิบ
อยู่หลัก10
บ้าน 5 6 7เรื่องของผมอ่ะ
แม่น
หลักสิบ
แม่นบ่ล่ะแม่น
อืม
ผมจะไปจังซั่นน่ะ5 6 7 ผมก็ตามสูตรเนาะกัน
แม่น
อืม
เกินหลักนี่คือว่าพอจับแต่ก็มีในจุดอยู่แต่ว่าเอา
ครับ
เอาบัดนี้สรุปว่าสองตัวบนนี่มีแค่สี่หางเนาะ
แม่นครับผม
ก็ มี49 39 30แล้วก็50ตัวเน้นๆมีบ่พอสบาย
แม่น ตัวนี้ก็49เนาะ
49
แม่น49ก็50
49กับ50ผมสิได้ตีกรอบสีแดงๆเนาะ
โอ้
ถ้ามีศูนย์ก็ออก50เลย
เอา อืม
บ่ต้องกลับ
ถ้าศูนย์มาเนี่ย50เลย
บ่ ต้องกลับหรอกมันกลับเลยในยุคหลักสิบนะกลับมันก็ผิด
ถ้ามี0 50
อืม
ถือว่ากันผิดเลยนี่กันว่าออกเลยผมว่าผมผิดผมว่าผมถึง
แล้ว
อืม
เป็นสั้น
ถ้าออกตัวกลับนี่บ่ถือว่าเจ้าของถือ่
บ ถึงเฮ็ดได้ก็บ่ถึง้
โอ
นักเลงพอแล้ว
เพราะมันตกมัน
นะครับ ของคุณพ่อไสวนี่บ่มีโค้ง
อยู่
โอ้มันเป็นสีจัง
สุดท้ายเลยเนาะ
บ่ครับผมมี
ซี่เนาะนี่
ให้ทีเดียวเลย
ไอ้ที่เดียวนี่
นะครับก็ 90
อืม เอาลดลงอีกหน่อยนึงเนี่ยพอสวัยให้เห็นหน้าเนี่ยเออนะ
เลขวิ่ง9กับ0นี้เป็นหลักหน่วย
มันสะท้อน
แมน
หลักสิบตัวใดก็เว้าสู่ฟังอีกเนี่ย
3 4 5
3 4 5นะครับถ้าท่านผู้ชมเบิ่งแล้วที่เพิ่นจับคู่ หลักสิบนี่คือ3 4 5หลักหน่วยคือ90ไปจับ
แมน จับเขาได้
เอา ไปประกบเองก็ได้เนาะ
แมนหาเก้าก็ซื้อได้เด้อ
นะ 59ก็ซื้อได้
เพราะว่ามันอยู่หลักสิบเด้ผมจะบอกฟัง3 4 5เนาะ
อ๋อครับ ครับชมใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่แอดทุกช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1 ตุลาคม 67 เท่านั้นเนาะท้ายสุดขอบคุณคุณพ่อไสวหลายๆครับผม
ขอบคุณคร
ที่เอามาแบ่งัปันเนาะขอบคุณครับผมสวัสดี
บขอบคุณครับสวัสดีครับ